สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 14 กรกฎาคม ปี 67 นะครับ วันนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักนะครับ ให้ FC ทางช่องบ่าวสารคามครับเนาะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ใครขาดตกคลิปไหนก็ดูที่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนาะ รวมหมดเลย บางคนมีทักมาหาทางไลน์นะครับเนาะว่าอันนี้ลงหรือยัง อยากเห็นประมาณนี้ ก็รวมเลยนะครับ ให้เริ่มต้นที่บ่าวสารคามนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ บ่าวสารคามวันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับ บนล่างวิ่ง 7 วิ่ง 8 จับคู่ก็อย่างที่เห็นนะครับเนาะ 71 72 73 81 82 83 นะครับ เน้นไปที่ 71 72 แล้วก็ 82 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นไปที่บนเลยนะครับ ล่างก็ธรรมดานะครับเนาะ เน้นที่บนล่างธรรมดา ก็แคปหน้าจอไว้ครับเนาะ ตัวกันก็คือ 91 93 นะครับ ตัวกัน ถ้าหกตัวนี้ไม่ทำงานก็ 91 93 แน่นอนนะครับเนาะ ถ้างบน้อยตัวเดียวนะครับ คือ 71 เลยนะครับ ถ้างบน้อยประมาณนี้นะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว หลักร้อยก็เป็น 9 กับ 8 กับ 0 นะครับ คาดว่าจะมานะครับเนาะ ก็มาใส่ตัวเน้นเมื่อกี้นะครับเนาะ 971 972 982 นะครับ ถ้าเป็น 8 ก็ 871 872 882 นะครับ ถ้า 0 ก็ 071 072 แล้วก็ 082 ก็ชอบสุดคือหลัก 9 นะครับ หลัก 9 รองมาก็หลัก 8 นะครับเนาะ หลัก 9 หลัก 8 ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ใครจดไม่ทันก็อย่างที่บอกนะครับเนาะ กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ สำหรับคนสะดวกจดนะครับ งวดนี้มั่นใจนะครับเนาะ อย่าเผลอนะครับ เผลอเข้ามาสามตัวแตกไม่รู้ด้วยนะครับเนาะ ฟลุกเข้ามาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ ก็ตามต่อที่เซียนเลขบนนะครับ เซียนเลขบนวันนี้บนนะครับ วิ่ง 1 รอง 2 จับคู่นะครับ 15 16 17 18 25 26 27 28 แปดคู่นะครับ ก็เน้นที่ 15 16 17 25 26 27 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ เซียนเลขบนงวดที่แล้วไม่ให้ลง ไม่ได้ลงครับเนาะ ส่งแนวทาง แกบอกว่าไม่เข้า แกเลยหยุดไปงวดหนึ่งครับเนาะ งวดนี้ส่งมาให้ ก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป ดูเป็นแนวทางนะครับเนาะว่าเป็นยังไง เข้าที่เข้าทางไหม เลขเด่นนะครับเนาะ แต่ผมชอบนะครับวันนี้เพราะแกวิ่ง 1 วิ่ง 2 ตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะ 17 18 นะครับ ตรงกันเลย ยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกนะครับเนาะ มั่นใจมาก แนวเลขบนนะครับเนาะ สายเลขบนดูไว้นะครับเนาะ เผื่อมีใครชอบนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ สายเลขบน ก็มาตามต่อที่คุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงใจดีบนล่างนะครับ วิ่ง 5 รอง 9 นะครับ จับคู่ 57 58 59 97 92 91 90 นะครับ เจ็ดคู่ งวดที่แล้วคุณลุงก็เข้า 3003 นะครับเนาะ งวดที่แล้ว วันนี้เน้นให้ 57 59 นะครับ ก็ 97 92 ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ คุณลุงใจดีเลขแม่นนะครับเนาะ เลขแม่น ถึงจับคู่ไม่เข้าก็อย่างที่เคยพูดนะครับเนาะ เลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับเนาะ หลุดน้อย คุณลุงใจดี ใครตามคุณลุงใจดีน่าจะรู้ดีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ คุณลุงใจดีงวดนี้เข้าต่อเนื่องไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ งวดที่แล้วแกได้ 30 ตัวกลับนะครับ งวดที่แล้ว วันนี้ก็สวยนะครับเนาะ เลขสวย 57 59 ตัวเน้นนะครับ 97 แล้วก็ 92 แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ คุณลุงใจดี แนวทางดีๆ แม่นๆ ครับเนาะ ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับเนาะ ตามต่อที่เซียนทวีนะครับ เซียนทวี เลขตารางเข้าทุกงวดนะครับเนาะ เข้าแทบทุกงวด วันนี้ 978 เอ้ย 678 นะครับ 1 2 3 จับคู่ให้หกคู่เหมือนเดิมนะครับ 78 71 18 81 นะครับ แล้วก็ 73 83 13 ก็เน้นไปที่ 78 71 18 ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ สุดยอดมาก เข้าทุกงวดนะครับ เลขตารางเซียนทวีมาแกถูกทุกงวดเลยหลังๆ มาเนี่ย ก็ชุดเน้นก็ใครชอบก็จัดไปเลยครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ นะครับเนาะ บ่าวสารคามชอบนะครับ ชอบมาก เพราะตรงกับเลขตัวเองนะครับเนาะ <laughs> ตัวชอบมากเลย ชุดสามตัวก็มีหกชุดนะครับ ใครชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แดงเป็นชุดเน้นนะครับ 781 783 628 นะครับ ชุดเน้น ชุดรองก็ 681 813 แล้วก็ 713 นะครับ จัดไปนะครับเนาะ แม่นมาก เซียนทวี ตามต่อที่ FC ใจดีนะครับ FC ใจดีก็แม่นมากเหมือนกัน งวดที่แล้ววิ่ง 3 นะครับเนาะ เข้า 03 เต็มๆ ตัวเน้นเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ เข้าต่อเนื่องงวดนี้ วันนี้จับคู่ให้บนล่างวิ่ง 2 ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ จับคู่ 22 32 42 72 82 92 นะครับ วันนี้มีหกคู่นะครับ งวดนี้ เน้นที่ 42 แล้วก็ 72 นะครับเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ 2 จะมาหรือเปล่าก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน ตามต่อที่พี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีบนล่างวิ่ง 3 รอง 7 งวดที่แล้วก็วิ่งก็เดินดีครับเนาะ งวดที่แล้วเลขวิ่ง จับคู่ให้ห้าคู่นะครับ คือ 73 63 93 นะครับ แล้วก็ 75 95 ห้าคู่นะครับเนาะ บนล่างรวมกันไปเลย ส่วนชุดเด่นนะครับ ชุดเน้นคือ 73 63 93 นะครับ 73 63 93 สามคู่นะครับเนาะ พี่ชายใจดี งวดนี้แกบอกมั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ มั่นใจมาก งวดที่แล้วเลขวิ่งเข้าหลักร้อย เลยจับคู่ไม่เข้านะครับ แกให้ 5 มาครับเนาะ งวดที่แล้ว แต่แกได้นะครับ เพราะแกเลขวิ่ง แกวิ่งเอา เที่ยวนี้ก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป เลขสวยนะครับเนาะ เลขสวย เลขออกบ่อยนะครับเนาะ 73 63 ก็ตามด้วยที่เลขไม่น่าลงทุนนะครับ ของพี่ชายใจดีแม่นมากนะครับเนาะ เอาอยู่มาตลอดนะครับเนาะ ปีนี้พลาดแค่สองครั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดงวดที่ออก 16 แล้วก็ 90 นะครับ หลังจากนั้นเอาอยู่มาตลอดเลยนะครับ เลข 15 คู่คือไปกลับนะครับ บางคู่ก็กลับให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ชุดแรกบนอย่างเดียวนะครับ ท่อนแรก ท่อนล่างทั้งบนและล่างรวมกันนะครับ แปดคู่ก็ไปกลับก็ 16 นะครับ บนล่างรวมกัน ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ ใครตั้งใจจะซื้อจะจัดหนักจัดเต็ม จะทุ่มหนักทุ่มเต็มก็ ถ้าเจอกับเลขวิ่ง เจอชุดไม่น่าลงทุนพี่ชายใจดี ก็หลายคนบอกว่าเลขดับนะครับเนาะ แต่พี่ชายดีว่าเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะ ก็เบาๆไว้ครับเนาะ ไม่ถึงขนาดต้องทิ้งนะครับ พี่ชายใจดีบอกไม่ต้องทิ้ง ให้เบาๆไว้ประมาณนี้ ก็มาที่เซียนใจดีนะครับ เซียนใจดี บนล่างนะครับ วิ่ง 0 รอง 1 จับคู่นะครับ ให้แปดคู่เหมือนเดิม <coughs> 04 05 06 07 14 15 16 17 นะครับ แปดคู่ ก็เน้นที่ 05 06 07 นะครับ แล้วก็ 16 17 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆครับเนาะ ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ เลขสวยนะครับ เลขสวย เลขที่ออกบ่อยทั้งนั้นนะครับ เลขที่ออกบ่อย 05 ก็ออกบ่อย 06 07 ก็ออกบ่อยนะครับเนาะ แต่ปีนี้ไม่มั่นใจว่า 07 ออกหรือยัง งวดนี้นะครับเนาะ ที่ปีนี้ไม่มั่นใจ ก็ 17 16 นะครับ ถ้ามีเลข 1 เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ชุดเน้นของเซียนใจดีนะครับเนาะ เซียนใจดี ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วน เดี๋ยวดูนี่อีกรอบหนึ่งครับเนาะ เลขไม่น่าลงทุนพี่ชายใจดีนะครับ แม่นมาก ใครตั้งใจจะจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก็ถ้าเจอของตรงกับพี่ชายใจดีก็เบาๆไว้นะครับเนาะ เบาๆไว้ บ่าวสามของบ่าวสามมาเทียบให้ดูนะครับเนาะว่ามีคู่ไหนที่ไม่ชนที่แบบไม่น่าลงทุนมั่งครับเนาะ บ่าวสามดูแล้วก็จับผิดนะครับเนาะ จับผิด บ่าวสารคามเล็งดูกับเทียบกับพี่ชายใจดีดูแล้ว มี 71 นะครับ คู่เน้นเลยนะครับ ที่ไม่ติด ไม่น่าลงทุนพี่ชายใจดี หรือว่าไม่ติดดับนะครับเนาะ จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับเนาะ บ่าวสามก็เน้นว่าคู่นี้คู่เดียว ใครงบน้อยก็ตามบ่าวสารคามคือ 71 คู่เดียว ถ้ามีงบก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้คือ 8 71 72 82 นะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ งวดนี้ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ